เมื่อเราทำการเดินท่อเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการร้อยสายไฟ การร้อยสายไฟเราก็จะร้อยจากบล็อกชุดที่ 1 มายังบล็อกชุดที่ 2 สำหรับสายไฟที่ใช้กับดวงโคมไฟก็จะเป็น THW 1.5 ถ้าใช้กับปลั๊กไฟก็จะเป็น THW 2.5 น้ำตาลก็จะเป็นลายฟ้าเป็นนิวตัน เขียวเหลืองก็จะเป็นกาวนะครับ บล็อกชุดที่ 2 ระหว่างกึ่งกลางตัวนี้เราก็จะต้องทำการร้อยสาย เพื่อที่จะจ่ายไปยังดวงโคมไฟ โคมไฟดาวไลท์ก็จะมีทั้งหมด 4 ชุด ระหว่างกลางห้องก็จะมีโคมไฟฐานอีก 1 ชุด เมื่อเราทำการร้อยสายจากบล็อกที่จะทำการติดตั้งสวิตช์มายังจุดกึ่งกลางบล็อกชุดที่ 2 หลังจากนั้นเราก็จะทำการร้อยสายแยกไปจ่ายยังโคมดาวไลท์ทั้งหมด 4 ชุด การร้อยสายก็จะใช้ฟิล์มเทปในการสอดนำแล้วก็ค่อยดึงสาย เมื่อร้อยสายเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อสายตีเกลียว แล้วก็ตามด้วยไวนัทใช้เทปสายพันเก็บสายเข้าไปในบล็อก แล้วก็ทำการปิดฝาบล็อกนะครับ เราก็จะไปดูอีกหนึ่งจุดบล็อกชุดที่ 1 เราก็จะทำการร้อยสายลงไปที่บล็อกที่จะทำการติดตั้งสวิตช์และปลั๊กไฟนะครับ